ส่วน ทีนี้บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเอากองเอาเม็ดเงินเราตั้งเป็นแสนแสนล้านไปแล้วไปบริหารจัดการภายใต้นโยบายการลงทุนแบบเดียวเนี่ย
อืม
มันมันไม่น่าจะถูกหลักการ
อืม
คำว่าไม่ถูกหลักการคืออะไรก็คือว่า เอ่อถ้าคุณอายุน้อยๆเนี่ยระยะ
สุ่มเสี่ยงไปไหม ครับ
กว่าคุณจะเกษียณเนี่ยมันไกล
อืม
เพราะฉะนั้นการลงทุนในตราสารที่มันมีความเสี่ยงสูงเช่นหุ้นเนี่ย มันยังอยู่ในวิสัยเพราะว่า
อืม
ค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยมันให้ผลตอบแทนเยอะ
อืม
เมื่อคิดไกลๆ
อืม
นะแต่ว่าถ้าคนที่ใกล้เกษียณเนี่ยให้เขาไปลงทุนในหุ้นเนี่ยมันชักไม่มันไม่ work อ่ะเพราะว่ามันความเสี่ยงมันสูง
อืม อืม
มันควรจะไปลงทุนในพวกตราสารพวกพันธบัตรพวกอะไรมากกว่าแต่เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยอย่างกบขเนี่ยเขาใช้แบบเหมาเข่ง ภาษาผมคือเหมาเข่งก็คือมันมีนโยบายกองทุนรวม
รวมทั้งหมด อืม
อันเดียวในการบริหารแล้วก็บอกว่าต้องถือครองพันธบัตร
ครับ
อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนหุ้นได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรแบบเนี้ยเพราะนั้นมันก็โดนล็อกไกลๆอยู่
ครับ
เพราะนั้นมันก็จะเกิดผลตอบแทนที่ได้มันก็ไม่สูงอย่างที่มันควรจะเป็น
อืม
เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกัน ของภาคเอกชนสมัยก่อนก็เหมือนกันก็เหมาเข่งแบบเนี้ย ตอนนี้พอมาเริ่มมองกันในระยะไกลๆก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ให้ แตกออกไปเป็นหลายๆกองทุนที่มีความเสี่ยง
อืม ต่ำกว่า
ต่าง ต่างระดับกัน
อืม
แล้วก็ให้คน อย่างเราเนี่ยเป็นคนเลือกเองว่าเราอยากจะ ลงในกองทุนประเภทหน่อย
อืมไปที่ไหน
ประเภทไหน
อืม
เขาเรียก employee choice ก็คือว่า ลูกจ้างเลือก ทีนี้ถ้าเราเป็นคนที่ยังอยู่ในวัยทำงานใหม่ๆ
เลือกไม่เป็นไง <laughs> เออ
เราก็สามารถจะเลือกกองทุนที่ เราหวังผลตอบแทนสูงๆได้ถึงแม้จะมีความเสี่ยงบ้างเพราะเราบอกระยะวิ่งของเรามันยังอีกไกลกว่าจะถึงเกษียณ
อืม อืม
แต่คนที่วัยใกล้ฝั่งแล้วจะเป็นสวเกษียณอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะบอกเฮ้ยฉันลดระดับแล้วก็อาจจะไปเปลี่ยนกองทุนจากที่สมมุติว่าช่วงแรกๆเป็น
ครับ
employee choice ที่มีความเสี่ยงสูง
ครับ อืม
ก็พอระยะวัยกลางคนก็ลดระดับลงมา พอใกล้เกษียณก็ลดระดับความเสี่ยงลงมา
อืม
ก็ไปถือพันธบัตรมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็จะดีไซน์กองทุนออกมาหลายๆรูปแบบกบขเนี่ยเริ่มเริ่มทำแล้วสักสองปีส่วน
อืม
Provident Fund เนี่ยเริ่มทำมาก่อนหน้านั้นนิดหน่อยสักสองปีก่อนหน้านี้ก็ราวๆสี่ปีมาแล้ว เพราะนั้นก็จะทำให้ ลูกจ้างก็ ต้องสนใจละ
ครับ
ว่าเฮ้ยเราควรจะวาง เงินเราเนี่ยไปอยู่ในกองทุนแบบไหน
ตรงไหน อืม
มันก็จะทำให้ผลตอบแทนคือมันไม่ได้ความว่าต้องวางไว้ชั่วนาตาปีนะเช่นสมมติว่าคุณอยู่ในวัยสามสิบถึงสี่สิบอัพคุณอาจจะอ่ะลงทุนในหุ้นเยอะหน่อย
อันนี้ อ่า
นะฮะพอมาถึงสี่สิบกว่าอ่ะลดระดับลงมาอีกนิดนึงพอใกล้ๆเกษียณลดระดับอีกทีก็แจ้งทางหน่วยงาน
สี่สิบกว่า ตรงนี้อ่า อืม
ต้นสังกัดเราว่าเอ้ยเราขอเปลี่ยนแบบนี้แบบนี้
คุยนี้ต้องมีความรู้พอสมควรเนอะ
เขาทุกปีเขาก็จะยอมให้เราเปลี่ยน
อืม
อืม แต่ก็โดยหลักการมันก็ไม่ควรจะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกปีมันวุ่นวายอ่ะเพราะนั้นก็คือเอาเป็นช่วงอายุดีกว่า
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะแยะเออ ครับ คำถาม
ครับ
บางคนมองว่าแล้วถ้าเกิดฉันไม่ได้ จะหกสิบ
อ่าอ่า
<laughs> ฉันไม่ให้เลยได้ไหม
ไม่ให้คืออะไร
คือไม่ให้หักเลยได้ไหมฉันกล่าวชีวิตนี้คงไม่ได้อยู่ถึงหกสิบสมมตินะสมมตินะฮะ
อ๋อ
คงจะไม่ได้ใช้อีไอกองทุนบำเหน็จบำนาญอะไรก็ตามเนี่ยหลังจากหกสิบอะมีไหมฮะ
มันมันไม่จำเป็นเนี่ยอ่ะยกยกตัวอย่างคุณเป็นข้าราชการสมมติว่าคุณลงทุนในกบขไว้แล้วปรากฏว่า เอ่ออายุสี่สิบทะเลาะกับเอ่อผู้บังคับบัญชางอนลาออกไปเล่นการเมืองสมมุติ ก็พอถึงตรงนั้นคุณก็ถอนกองทุนคุณออกมา
อืม
ก็จบกันเพราะนั้นไอ้ผลตอบแทนที่คุณได้ในช่วง
เอาถอนออกมาได้ด้วยเหรอ
คุณทำงานก็ได้ไงก็ไม่ได้เสียฟรีไปนี่ อพอถึงเวลาก็จบไงลาออกก็เคลียร์เงินกัน
อ๋อ
ก็เหมือนผมเนี่ยผมออกจากตลาดหลักทรัพย์ใช่สิ
อ๋อเขาเคลมเงินด้วยใช่ไหมฮะ
อย่างสมมติผมออกจากตลาดหลักทรัพย์เงี้ยผมลงทุนใน Provident Fund ไว้
อ่าอ่า
พอถึงเวลาเขาก็มีใบแจ้งผมมาแล้วว่าอ่า ที่คุณลงลงไว้เนี่ยทุกความจริงทุกเดือนเนี่ยเขาจะแจ้งเรานะว่าผลตอบแทนจากการลงทุนเราเป็นยังไงแล้วก็นั่งดูด้วยความสบายอกสบายใจอู้ตัวเลขมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าไอ้มูลค่าทรัพย์สินสุทธิหมายถึงว่าเงินที่เราลงในจ้างลงมันไปเกิดดอกออกผลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะแจ้งเราเป็นระยะระยะทีนี้วันที่เกิดเราลาออก
ครับ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ครับ
ก็เขาก็ทำเรื่องแจ้งเราก็ทำเรื่องแจ้งว่าให้เราลาออกแล้วนะอย่างกรณีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยคือ Provident Fund เนี่ย
ครับ
เขาให้เราพักได้หนึ่งปี สมมติว่าผมลาออกจากตลาดหลักทรัพย์โป้งมาปุ๊บผมกำลังหางานใหม่เนื่องจากผมอยู่ในระหว่างการหางานใหม่เขาบอกเรายังไม่ถอนก็ได้
อืม
เราสามารถจะอยู่นิ่งๆได้หนึ่งปี
ให้หนึ่งปี อืม
วันที่เราไปหา บริษัทใหม่ได้แล้วบริษัทนั้นมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่ เราก็เอาไอ้ทั้งหมดของเราเนี่ยโยกไปอยู่กองทุนใหม่ได้
ได้ด้วย โอนได้ด้วยต้องทำเรื่องไหมฮะหรือว่าเขาโอนกันเองอ่ะแต่เราต้องทำ
โอนได้ ก็ต้องทำเรื่องต้องทำเรื่องเราก็แจ้งไป
อืม
แต่ถ้า ผ่านไปหนึ่งปีแล้วเราก็ยังตกงานหรือบริษัทใหม่เรามันไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เขาก็บอกว่า อันนี้เราก็ต้องถอนออกมาแล้วก็คือก็คือเคลียร์ ผลตอบแทนทั้งหมดมามันก็จะกลายเป็นรายได้ที่เข้ามาหาเราในปีนั้นก็จะจะเสียภาษีหนักหน่อยนะแต่ว่าหลวงก็มีสิทธิ์ลดหย่อน
อื ม อืม
ก็มีให้สิทธิ์เราที่จะลดหย่อนไอ้พวก Provident Fund อยู่พอสมควรซึ่งเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเราค่อยๆคุยกันไปนะฮะ
ถ้าคนไม่รู้เรื่องภาษีเลยเนี่ยสมมติสมมติผมไม่รู้เรื่องภาษีเลยเนี่ย จำเป็นไหมครับที่ผมจะต้องไปแจ้งกับบริษัทเก่า ที่ผมลาออกมาเพื่อที่เอาเงินคืนหรือถ้าเกิดไม่แจ้งมันออกมาอัตโนมัติ
มันออกมากึ่งกึ่งอัตโนมัติอยู่แล้ว
อ
วันที่คุณไปเซ็นใบลาออกปุ๊บแล้วคุณมี
ื ม
Provident Fund เนี่ย นายจ้างคุณเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ต้องแจ้งไปที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เคลียร์เงินกับเรา
อ๋อ
แล้วเขาก็จะบอกว่าอาละเรามีผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้ รวมนายจ้างสมทบแล้วสรุปแล้วเราได้เงินออกมาเท่าไหร่
อืม
ตอนผมออกผมได้เยอะนะ
อืม
เพราะนั้น นี่เจอกับตัวจริงนะเพราะนั้นคุ้มมากตัวจริงเสียงจริงบอกได้ว่าคุ้มมาก
อืม แนะนำให้ลาออก <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่แนะนำว่าให้ให้ใส่เงินเข้าไปเถอะในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอ่ะแล้วผมว่ามันข้อดีมันคือว่าถ้าให้คุณไปเก็บเองเนี่ย
ให้ทำซะเออ ไม่เก็บไม่ได้
คุณก็ไม่เก็บ
อืม
แต่ว่าเวลาเขาหักเนี่ยมัน automatic หักคุณอ่ะมัน
เออ
pay slip มันหักไปแล้ววันที่คุณทรายว่าคุณจะยอมจ่ายเท่าไหร่
เออ
ปุ๊บเนี่ยมันก็คือเอาละเขาหักคุณไปทุกเดือนแล้ว
เขาบังคับไหมฮะว่าต้องอย่างต่ำเท่าไหร่
ไม่บังคับเขาก็มีสามถึงเท่าไหร่ไง
ไม่ให้หักเลยสักบาท
คุณไม่เป็นเลยก็ได้
อ๋อได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ แต่ถ้าก็อย่างว่าคุณก็เสียสิทธิ์มันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้
อืม
จ่ายเงิน สามเปอร์เซ็นต์ ก็มีคนมาช่วยออกอีก
มีสมทบ
สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยเออ
แล้วยังมีผลตอบแทนอีก จากการที่เอาเงินเราไปลงทุนอีกคุ้มจะตาย
ไปงอกอืมเพราะฉะนั้นใครก็ตาม
แล้วยังเอาไปหักภาษีได้อีกสามต่อ
ใช่ เออเพราะคนที่อาจจะลงทุนเล่นหุ้นไม่เป็นเล่นอะไรไม่เป็นอย่างนี้ก็สบายดี
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นิ่งๆดีแถมได้เงินกลับคืนมาด้วยแถมหักภาษีได้ด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้คือในกรณีที่ระดับเงินเดือนห้าหมื่นหกหมื่นแล้วมีสักกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไว้อย่างเงี้ยในกรณีเอกชนนะ
everything
อาจจะไม่ต้องถึงขนาดต้องไปซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยซ้ำ
อืม
เพราะว่ามันก็จะพอดีพอดีละ มันก็อยู่ในวิสัยเพราะว่าบางครั้งไปซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อไปหวังลดหย่อนมันอาจจะเกินตัวคือรายได้ต่อปีเราไม่ได้เยอะขนาดที่จะต้องไปลงทุนขนาดนั้น
แล้วถ้าเป็นฟรีแลนซ์ใครช่วยหักอ่ะสามเปอร์เซ็นต์
ถ้าฟรีแลนซ์เนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่มีอยู่แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยคนที่มีอาชีพอิสระมันมันก็มี compensation บางอย่าง คือคุณอาจจะมีข้อได้เปรียบว่าบางครั้งคุณได้รายได้เยอะ แต่คุณไม่มีไอ้ไอ้ไอ้แบบเนี้ย
เออ
ที่จะมาเป็นตัวช่วยคุณเลยมันอยู่ที่ตัวคุณอย่างเดียวเลย
manage เลยตัวผมต้องเป็นคนจัดการเองทั้งหมด
ใช่ ใช่ คือคนที่มีอาชีพอิสระมันเหมือนกับแบบมันแลกความเป็นอิสระ
สบายอืม
กับไอ้เรื่องเหล่านี้ซึ่งวันนั้นถึงมองว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนบางครั้งมันก็ดี มันมีอะไรที่มันชัวร์ๆดีเหมือนกันใช่ไหมว่าโอ้ยมีสิทธิ์นู่นสิทธิ์นี่มาให้ตั้งเยอะตั้งแยะที่มันมีข้อได้เปรียบกับคนที่มีอาชีพอิสระ
เออ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอาชีพอิสระต้องจัดการเรื่องเงินดีๆเพราะว่าคุณจะยากกว่าชาวบ้านเขา
ก็ ก็อันนี้เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้นโยบายของพรรคการเมืองช่วงหลังเนี่ยเขาจะเริ่มมีลักษณะกองทุนเพื่อการออมแห่งชาติขึ้นมา
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็มองว่าเอ๊ะคนที่มีอาชีพอิสระสมมติขับแท็กซี่ขับอะไรพวกนี้ไม่มีเลยไม่มี หาบเร่แผงลอยไม่มีอะไรเป็นหลักประกันในชีวิตจะไปหวังเบี้ยสูงอายุหกร้อยบาทต่อเดือนมันก็ไม่ไหวมั้งเพราะนั้นเขาพยายามจะสร้างไอ้กองทุนการออมแบบนี้ขึ้นมาโดยคอนเซปต์ก็ทำนองเดียวกัน
เออ เกษียณปุ๊บเสร็จ ใช่เรื่องอืม อืม
แต่ว่าอันนั้นเนื่องจากเขาอาจจะมองว่ารายได้ไม่เยอะเขาก็เลย กำหนดไอ้การจ่ายไม่มากเท่าไหร่เพราะนั้นถามว่าผลตอบแทนจะออกมาเยอะไหมก็คงไม่เยอะมาก นะฮะ
โอเคนะครับ หากมีคำถามใดๆก็ตามนะครับ ก็ถามมาได้ที่อีเมลเรานะครับ money makeover เก้าสิบเก้า
อืม
at gmail dot com วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วย Something Sweet นะครับ
ครับ
สาทรซอยแปด ขอบคุณพี่โก้มากครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ Money Makeover เรามีหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตมอบให้เป็นของขวัญเพียงคุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นและติชมรายการ หรือส่งคำถามมาอย่างวิทยากร ก็รับไปเลยกับหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิตเล่มนี้ ส่งที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาอย่างอีเมล address ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ และรอรับไปเลยกับหนังสือร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover